แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหลรวมสี่สายที่ปากน้ำโพรวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
น้ำเป็นร้อย ดอยเป็นแสน นี่คือคำกล่าวขานถึงดินแดนส่วนที่เรียกว่าล้านนาไทย ซึ่งสถาปนาขึ้นท่ามกลางเทือกเขาภูดอย และที่ราบลุ่มแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ คำว่าล้านนาอันหมายถึงผืนนานับล้านไร่ จึงเกิดขึ้นเป็นดั่งอุปมาสะท้อนความมั่งคั่งบริบูรณ์ของแผ่นดินนี้ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะแม่น้ำ แม่น้ำได้กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญในการก่อกำเนิดและความรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางอารยธรรมของดินแดนล้านนาไทย พงศาวดารล้านนาไทยจารึกไว้ว่า เมื่อกว่า พันสองร้อย ปีมาแล้ว พระนางจามเทวี ราชธิดาแห่งกษัตริย์เมืองลพบุรี ซึ่งสมัยนั้นเป็นหัวเมืองสำคัญของอาณาจักรมอญทวารวดี ได้เสด็จขึ้นมาตามเส้นทางลำน้ำปิง เพื่อมาครองเมืองหริพูนชัย หรือนครลำพูน ให้เป็นเมืองที่เฟื่องฟูทางพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม เป็นราชธานีแรกของแผ่นดินล้านนาโบราณ หริพูนชัย ราชอาณาจักรริมฝั่งแม่น้ำปิง เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางของล้านนาอยู่นานถึงกว่า ห้าร้อย ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า พญามังรายมหาราชผู้นำชนชาติไทย ซึ่งรวมตัวกันอยู่ทางทิศเหนือของล้านนา ก็มีกำลังเข้มแข็งสามารถยึดครองเมืองหริพูนชัยไว้ได้ แล้วสถาปนาศูนย์กลางแห่งอาณาจักรล้านนาไทยขึ้นใหม่ ณริมฝั่งแม่น้ำปิง บริเวณเชิงดอยสุเทพ ซึ่งเคยเป็นดินแดนของชนเผ่าลัวะมาก่อน ภายใต้การสนับสนุนของพระสหายร่วมน้ำสาบาน คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ครองอาณาจักรสุโขทัย และพญางำเมืองเจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ประกาศขนานนามราชธานีใหม่นี้ว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเวียงพิง ซึ่งมาจากคำว่าเวียงปิง หมายถึงนครริมฝั่งแม่น้ำปิง เป็นเวลานานถึงกว่า สองร้อย ปี ที่อาณาจักรล้านนาเชียงใหม่เข้มแข็งและเฟื่องฟูทางวรรณคดี ศิลปวัฒนธรรม และพุทธศาสนา โดยมีแม่น้ำปิงเป็นประตูเมืองทางเศรษฐกิจและการค้า อันทำให้เชียงใหม่ทัดเทียมอาณาจักรรอบข้าง ความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนแห่งขุนเขาและแม่น้ำ รวมกับกระแสแห่งศิลปะวัฒนธรรม ที่เชียงใหม่รับเอาสิ่งที่ดีจากมอญและพม่า มาประยุกต์เป็นของตนเอง ได้หล่อหลอมให้คนเมืองเชียงใหม่ เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัด มีความเป็นศิลปินโดยสายเลือด อันส่งผลต่อกิริยาภาษาพูดที่อ่อนหวาน มีความเชี่ยวชาญในงานศิลปะ ทั้งคีตศิลป์ นาฏศิลป์ และหัตถศิลป์ มีความรักและหวงแหนขนบประเพณีที่สืบทอดจากบรรพชน จนแม้เมื่อผ่านกาลเวลามานานหลายร้อยปี อดีตราชธานีริมฝั่งแม่ระมิง ก็ยังดำรงเอกลักษณ์ของตนไว้ ท่ามกลางกระแสแห่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ และได้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และศิลปวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในวันนี้ ชาวบ้านชานเมืองเชียงใหม่ใช้ไม้ไผ่และกระดาษสามาทำสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่ง อย่างที่ปู่ย่าตาทวดทำกันมา มีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ คล้ายลูกฟักหรือกระติบข้าว ตรวจตราดูจนแน่ใจว่าไม่มีรูรั่วก็รมควันเข้าไปให้พองตัว จึงปล่อยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ตามหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่ว่าลมร้อนจะลอยตัวขึ้นสูง ชาวล้านนารู้จักทำกันมาแต่โบราณเรียกว่าว่าวควัน หรือโคมลอย ทำในช่วงเทศกาลงานบุญสำคัญประจำปีเท่านั้น
โอ้บานี่บาเนอเอามา
ตามคุ้มวัดต่างๆชาวบ้านร่วมกับพระสงฆ์ทำโคมลอยขึ้นประชันกันสนุกสนาน และเชื่อว่านี่คือการทำบุญที่ได้อานิสงส์สูง เป็นการกระทำเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีซึ่งหมายถึงพระเจดีย์บรรจุเกศาของพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สันนิษฐานว่าชาวล้านนาได้รับอิทธิพลการทำโคมลอยมาจากจีนโบราณ ซึ่งเชี่ยวชาญในการคำนวณทิศทางลม จึงมีการผูกประทัดแบบจีนติดไปกับโคมลอย เป็นสัญญาณบอกว่าโคมลอยไปในทิศทางใด เชื่อกันว่าหากโคมลอยไปตกบ้านใดก็ถือเป็นสิริมงคลแก่บ้านนั้น วันใดที่มีว่าวควัน หรือโคมลอยสู่ท้องฟ้า ชาวล้านนารู้ว่า บัดนี้เทศกาลเดือนยี่หรือยี่เป็งเวียนมาถึงอีกแล้ว การนับเดือนตามปฏิทินจันทรคติของชาวล้านนาจะเร็วกว่าปฏิทินของคนไทยในภาคกลางสองเดือน เดือนยี่ล้านนาจึงตรงกับเดือนสิบสองหรือเดือนพฤศจิกายน ยี่เป็งจึงมีความหมายถึงวันเพ็ญเดือนยี่หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง อันเป็นช่วงเวลาปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว ข้าวในนากำลังตั้งท้องรอเวลาเก็บเกี่ยว ชาวล้านนาถือเป็นฤดูการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแก่บุพการี ผางผะติด หรือถ้วยประทีป จัดไว้ตามจำนวนอายุของพ่อและแม่แล้วจุดถวายเป็นพุทธบูชา ประดับโคมค้างหรือโคมแขวนในโบสถ์วิหาร บรรดาแม่บ้านทำกระทงเตรียมไว้ลอยในแม่น้ำ ประดับประตูบ้านของตนด้วยต้นกล้วยและดอกไม้ เรียกกันว่าประตูป่า เกี่ยวพันกับป่าหิมพานต์ในตำนานทางพุทธศาสนา ตกแต่งโคมกระดาษหลากสีภายในบรรจุเทียนเล่มเล็กๆไว้ ขวดใส่น้ำมันนำมาติดไว้ตามรั้วบ้านเพื่อคืนเดือนเพ็ญวันนี้ ประตูบ้านของตนจะสว่างไสวกว่าวันใด นี่คือความสุขใจที่ได้กระทำถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สนุกสนานกันที่หน้าบ้านแล้วก็ชวนกันไปลอยกระทงในลำน้ำปิง จากงานประเพณีพื้นบ้านโบราณ ยี่เป็งได้กลายเป็นเทศกาลระดับชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศ บรรยากาศเทศกาลยี่เป็งในวันนี้ดูเหมือนได้ลบเลือนความหมายที่แท้แต่โบราณไปเสียแล้ว
กระทงตกแต่งด้วยศิลปะล้านนา เอกลักษณ์อันล้ำค่าทางศิลปะสถาปัตยกรรม
มีหลักฐานว่าชาวล้านนาไทยมีประเพณียี่เป็งมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรหริภุญชัยลำพูน ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ตำนานเมืองลำพูนระบุว่า ในสมัยนั้นได้เกิดอหิวาตกโรคระบาด ชาวเมืองจึงอพยพหนีไปอยู่ที่เมืองหงสาวดี ครั้นเมื่อโรคร้ายสงบ ชาวลำพูนบางกลุ่มย้ายกลับมาถิ่นฐานเดิม บางกลุ่มตั้งรกรากอยู่ที่หงสาวดี ถึงเดือนยี่เป็ง ชาวลำพูนคิดถึงญาติพี่น้องของตน จึงเอาข้าวของใส่แพไหลล่องไปตามลำน้ำปิง ด้วยหวังว่าจะลอยไปถึงญาติของตนที่เมืองหงสาวดี แต่ด้วยเหตุที่คนโบราณมองเห็นแสงเทียนในกระทงยามเมื่อกระทบน้ำ สะท้อนเงาคล้ายแสงของผีขโมด จึงเรียกประเพณีลอยขโมด ภายหลังจึงเปลี่ยนมาเรียกประเพณีลอยกระทง ตามอิทธิพลทางภาษาจากกรุงศรีอยุธยา นอกจากนั้น ชาวล้านนายังเชื่อว่าการลอยขโมดหรือลอยกระทงเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้เหนือหาดทรายในแม่น้ำนำมนที ซึ่งไม่ปรากฏว่าอยู่ณแห่งหนตำบลใด อีกทั้งยังเป็นการลอยเคราะห์ลอยบาปเพื่อให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ยี่เป็งจึงเป็นเทศกาลงานบุญที่สะท้อนถึงความรักความผูกพันในหมู่ญาติพี่น้องชาวล้านนา ความยิ่งใหญ่ของประเพณียี่เป็งในอาณาจักรล้านนาโบราณ ที่ทำให้กลางคืนสว่างไสวราวกลางวัน เพราะแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ถูกพรรณนาไว้ในโคลงนิราศหริภูลชัยตอนหนึ่งว่า รัชนีเพลิงพุ่งแจ้งจวนตะวัน แสงส่องรังสีจันทร์แจ่มฟ้า ราตรีดุจดูวันระวีแว่นอย่างเอ สนุกสนั่นปานด้าวล่าลมล่มเมธนี ซากโบราณสถานที่เหลือเพียงส่วนฐานแห่งนี้ เพิ่งมีการขุดค้นพบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในเขตอำเภอสารภี ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง ยี่สิบ กิโลเมตร นักโบราณคดีมีข้อพิสูจน์ว่า นี่คืออดีตพระราชวังของพญามังรายมหาราช ช่วงก่อนที่พระองค์จะสถาปนาราชธานีเชียงใหม่ ทรงประทับอยู่ที่นี่นานถึง สิบ ปี เรียกกันว่าเวียงกุมกามพิรารม เมืองโบราณริมฝั่งแม่น้ำปิงอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งถือเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์น่าสำคัญของอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่ และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ว่า แม่น้ำปิงช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเปลี่ยนทิศทางเดินไปจากเดิม ภายหลังจากตีเมืองหริภูลชัยลำพูนสำเร็จ ก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ พระยามังรายมหาราชทรงสร้างเวียงกุมกามขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า หรือกว่า เจ็ดร้อย ปีมาแล้ว สันนิษฐานว่าชื่อเวียงกุมกามมาจากคำว่าคุมคาม หรือการปกป้องบ้านเมือง แต่ออกเสียงตามสำเนียงล้านนาว่ากุมกาม แต่บ้างก็ว่าในอดีตเมืองนี้เกิดอุทกภัยบ่อยครั้ง พญามังรายจึงโปรดให้ขนดินมาทับ หรือมากวมตามภาษาล้านนาโบราณ จึงเรียกกันว่าเวียงกุมกวม หมายถึงเมืองควบน้ำ ภายหลังจึงเพี้ยนเป็นเวียงกุมกาม ซึ่งต่อมาเมืองนี้ได้ร้างไป เมื่อพญามังรายสถาปนาเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาแทน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรล้านนาไทยระบุว่า เวียงกุมกามตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำปิง แต่ความเป็นจริงในปัจจุบัน เวียงกุมกามกลับตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น มีข้อสันนิษฐานชั้นต้นว่า แม่น้ำปิงเมื่อไหลมาถึงเวียงกุมกาม มีลักษณะคดเคี้ยวมาก ต่อมาเกิดมีน้ำท่วมและมีการกัดเซาะของลำน้ำ ทำให้ร่องแม่น้ำเปลี่ยนทิศทางเดินไปในลักษณะที่เรียกว่าธารประสานสาย นานวันเข้าร่องน้ำเก่าก็ตื้นเขิน ร่องน้ำใหม่ขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นเส้นแม่น้ำปิงใหม่ในปัจจุบัน กระบวนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวใช้เวลาสั่งสมนานหลายร้อยปี และเป็นเหตุให้เวียงกุมกามกลับกลายมาตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำปิง นี่คือถนนสายเชียงใหม่ลำพูน พื้นดินด้านขวามือมีลักษณะลาดต่ำลงไปเป็นร่องยาว ขนานไปกับถนนเป็นระยะทางถึง สิบห้า กิโลเมตร กว้าง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ชาวบ้านเรียกกันมาแต่โบราณว่าร่องปิงห่าง หมายถึงร่องแม่น้ำปิงสายเก่า ซึ่งบัดนี้ได้ตื้นเขินไปแล้ว และมีชุมชนตั้งอาคารบ้านเรือนอยู่ในร่องปิงห่างจำนวนมาก โรงเรียนแห่งนี้ก็นับได้ว่าตั้งอยู่ในแม่น้ำปิงสายเก่า เมื่อขับรถลงไปในร่องปิงห่าง จึงเท่ากับว่าเรากำลังเดินลงไปในแม่น้ำปิงสายเก่า โดยมีฝั่งหนึ่งเป็นถนนเชียงใหม่ลำพูน อีกฝั่งหนึ่งเป็นโบราณสถานเวียงกุมกาม สนามฝึกสุนัขแห่งนี้ตั้งอยู่บนจุดเริ่มต้นของร่องปิงห่าง นับเป็นผืนดินที่งอกเงยขึ้นจากการตื้นเขินของเส้นแม่น้ำปิงเก่า อาณาบริเวณโดยรอบเป็นป่าหญ้าคารกชัด เมื่อมองจากแม่น้ำปิงก็ไม่รู้เลยว่า บริเวณที่ชาวบ้านพายเรือผ่านนี้ คือปากแม่น้ำปิงสายเก่า ซึ่งถูกกาลเวลากลบเกลื่อน จนใกล้จะเลือนลางไปจากความทรงจำของผู้คนเต็มที
แยกออกลำน้ำแม่ปิงสายเดิมเมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปี ซึ่งในสถานนี้ที่ที่เรากำลังประชุมหรือปรึกษาหารือกันขณะนี้นั้นเป็นสถานที่เมื่อก่อนนี้ เป็นปากน้ำปิงซึ่ง เปลี่ยนทิศทางเดินอ้อมไปทาง เวียงกุมกาม ซึ่งจะเป็นแนวลำน้ำ ได้ผ่านไปถึง จังหวัดลำพูนนะฮะซึ่งมาวันนี้ก็ถือว่า พวกเรามาช่วยกันพัฒนาครั้งหนึ่ง ฉะนั้น สิ่งใดที่จะ
ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของร่องแม่น้ำปิงเก่า
ดีนั่นก็ต้อง ซึ่งเวียงกุมกามนี้เป็นเมืองที่
กลุ่มอาสาสมัครอนุรักษ์โบราณสถานเวียงกุมกาม
พวกเราอสปสเนี่ยช่วยกัน
ซึ่งเป็นราษฎรท้องถิ่นที่ให้ความร่วมมือกับกรมศิลปากร
รณรงค์ให้เป็น
ได้พร้อมใจกันฟื้นฟูบูรณะแม่น้ำปิงเก่า
แหล่งท่องเที่ยวโบราณสถาน ซึ่งมาวันนี้ก็
ให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลังอีกครั้ง
ถือว่า พวก เรามาช่วยกันพัฒนา
กาม นะครับ
ครั้งหนึ่ง
มาพัฒนาในวันนี้ และต่อตอนนี้ไปนะครับเราจะเริ่มลงมือจุดนี้นะครับ เพื่อเปิดปากแม่น้ำปิงห่างนะครับ ประมาณ สี่ร้อยปี
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณที่คิดว่าจะเป็น ปากแม่น้ำปิงห่าง ซึ่งเคยเป็นแม่น้ำปิงเมื่อประมาณ เจ็ดร้อยปีถึงสี่ร้อยปีก่อนเนี่ยนะ เราจะทำการเจาะเพื่อเจาะหาชั้นทราย ชั้นทรายนี่เป็นเป็นเป็นชั้นดินที่สำคัญที่จะบอกว่าบริเวณนั้นนะเป็นบริเวณที่เคยมี น้ำ แม่น้ำไหลผ่านนะ ชั้นทราย
การพิสูจน์ชั้นดินในร่องแม่น้ำปิงเก่าได้กลายเป็นบทเรียนสำหรับนักศึกษาธรณีวิทยา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พวกเขาใช้เครื่องมือตักดินทรายขึ้นมาพิสูจน์ลักษณะพิเศษของชั้นดิน ในจุดที่คิดว่าเคยเป็นแม่น้ำปิงในอดีต
ตรงนี้เจอชั้นทรายยัง
เจอแล้วครับ
ไหนไหนอยู่ระดับไหน อ๋อนี่ไงนี่เห็นชัดนี่
เริ่มตรงนี้
อยู่ประมาณสัก สักเก้าสิบเซนนะแปดสิบห้าเซนครับ จากที่เราเห็นชั้นทรายในหลุมหลุมเจาะ เอ สอง เนี่ยนะครับ คุณคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น เป็นทางน้ำเก่าไหม
ใช่ คิดว่าใช่ครับ
เพราะว่าไอ้ทรายเนี่ย มันมาด้วยลมไม่ได้ ทรายโดยเฉพาะทรายหยาบ แล้วก็เรามีกรวด กรวดนี่ก็เป็นตัวที่กรวดนิมนต์นะซึ่งก็คงจะกลิ้งมากับท้องน้ำเนี่ยนะ อาจจะเจอเม็ดสองเม็ดแต่เจาะลึกลงไปเราคงจะเจอกรวดอีกนะฮะ ซึ่งแสดงว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยนะเป็นบริเวณที่มีแม่น้ำ เก่าเนี่ยไหลผ่าน ซึ่ง ชาวบ้านเขาเรียกตรงนี้ว่าปิงห่างเนี่ยนะก็จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดตั้งต้นของ ของ ปิงห่างหรือแม่น้ำปิงเดิม ซึ่งเคยไหลผ่านตรงนี้เนี่ยเมื่อ ห้าหกร้อย ปีก่อนนะครับ
นะครับถ้าไอ ตะกอนทางน้ำที่ว่าจะเปลี่ยนสายขึ้นมาใหม่นี้เราจะใช้มันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ที่สามารถเปลี่ยนไปได้ทั้งหมดทั้งสาย
ดูจากนี้นี่เราอาจจะบอกไม่ได้นะฮะมันอาจจะค่อยๆเปลี่ยนอย่างช้าๆก็อาจจะบอกว่า มันตก เมตรหนึ่งเนี่ยร้อยปี
ไม่หนึ่งร้อย
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น การเกิดอุทกภัยร้ายแรง
ลึกลงไปใต้แม่น้ำปิงในบริเวณนี้ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุอันเป็นหลักฐานว่า นี่คือจุดที่ตั้งวัดป่าตาล ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์เวียงกุมกาม แต่ต่อมาได้จมหายไปใต้แม่น้ำปิงสายใหม่ ซึ่งไหลเปลี่ยนทางมาเพราะอุทกภัยเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว
ยาวสามสิบนะก็หนาประมาณ ห้าหก เซน ซึ่งเราก็เป็นอิฐที่พบในโบราณสถานที่ในเวียงกุมกามด้วยนะขนาดเนี่ย
นายสถาพรขวัญยืน อดีตหัวหน้าหน่วยศิลปากรที่สี่จังหวัดเชียงใหม่
ขนาดใหญ่พอสมควร นะนั่นก็เป็นอิฐพวก
ได้เคยสำรวจและงมพบโบราณวัตถุในบริเวณดังกล่าว
ที่ใช้ประกอบการนี่ก็เป็นนะ สวมอยู่ตรงยอดเจดีย์นะครับในส่วนปรียอดนะที่อิฐวงกลมแล้วก็อิฐรูปครึ่งวงกลมนี่ที่ใช้ต่อในการก่อสร้างตัวเจดีย์นะครับ และนอกจาก โบราณวัตถุที่เป็นอิฐแล้วนะฮะเราก็พบพวกเศษภาชนะดินเผานะทั้งที่เป็นแบบ เนื้อดินแล้วก็เนื้อเครื่องหินนะที่แกร่งนะครับ ภาชนะดินเผานี่เป็นส่วนกำหนดอายุได้อย่างหนึ่งว่าโบราณสถานเนี่ยอายุเท่าไหร่อันนี้หลักฐานที่พบนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันสนับสนุนว่าบริเวณนี้แต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นดินมาก่อนนะก่อนที่ลำน้ำที่เราไปศึกษาในเรื่องธรณีวิทยามาเนี่ยลำน้ำจะเปลี่ยนทางเดินมาแล้วก็ทำลายโบราณสถานนี้ พังทลายลงไปอยู่ในน้ำและตอนแรกที่ผมสำรวจผมก็นึกว่าอาจจะเป็น
จากหลักฐานทางโบราณคดีและธรณีวิทยา บัดนี้ จึงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงทิศทางเดินของแม่น้ำปิง ได้ส่งผลให้ประวัติศาสตร์บางหน้าของอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่เปลี่ยนไปด้วย ถึงปัจจุบันยังมีหมู่บ้านบางแห่ง ที่ชื่อของหมู่บ้านบ่งชี้ว่า ในอดีตเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงสายเก่าหลงเหลือเป็นหลักฐานพอให้สืบค้นได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามในวันนี้ร่องแม่น้ำปิงสายเก่ายังไม่ถึงกับตื้นเขินไปโดยสิ้นเชิง บางช่วงตอนได้กลายเป็นลำเหมืองที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวนาชาวสวนอย่างยิ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กรมชลประทานจึงได้จัดตั้งโครงการชลประทานหลวงแม่ปิงเก่า ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่หมื่น ไร่ ในเขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน มีการจัดสร้างฝายและคลองส่งน้ำเพื่อใช้ประโยชน์จากร่องแม่น้ำปิงเก่าอย่างเต็มที่ ส่งผลให้พื้นที่นี้เป็นเขตเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือ นี่คือพระพุทธไสยาสน์วัดหนองพึ่ง ตั้งอยู่ติดร่องแม่น้ำปิงเก่าในเขตอำเภอสารภี ตำนานการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้กล่าวไว้ว่า ได้มีพุทธธรรมนายว่าแม่น้ำปิงจะท่วมเมืองหริภูนชัยลำพูน จึงโปรดให้สร้างพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนขวางทางไว้ เพื่อให้แม่น้ำปิงไหลไปทางอื่นเสีย วันนี้ การเวลาล่วงมากว่า สองพันห้าร้อย ปีจากสมัยพุทธกาล แม้เรื่องราวตามตำนานจะเป็นสิ่งที่ยากแก่การพิสูจน์ แต่บัดนี้ แม่น้ำปิงได้เปลี่ยนทิศทางไปให้คนรุ่นเราได้ประจักษ์แจ้งแล้ว